สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้ามะม่วงนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับจำหน่ายมะม่วงนะครับนี่ครับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ มันเดือนเก้าโชคอนันต์นะครับ มีมากมายหลากหลายราคาให้เลือกนะครับ แก้วขมิ้นนะครับ8 บาทครับผมครับ เป็นตลาดกลางค้าส่งนะครับมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC มาชมนะครับ บรรยากาศ ตลาดค้ามะม่วงนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักมากมายนะครับนี่ครับ พาเพื่อนๆพี่ๆเดินชมนะครับ มะม่วงถูกๆนะครับสวยๆนะครับแก้วขมิ้น ราคา8 บาทนะครับ เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ12 บาทครับผมนี่ครับ สุดยอดมากมายนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับ นี่เป็น น้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้ มันเดือนเก้าโชคอนันต์นะครับ10 บาท15 บาทนะครับ เป็นมหาชนกนะครับ มหาชนก เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ครับ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้ สีทองนะครับพันสีทองหวานเจี๊ยบนะครับ12 บาท12 บาท เพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่ต้องการมะม่วงนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับทานก็ขอเชิญได้นะครับ สวยสดงดงามนะครับ ตลาดค้ามะม่วงนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้ามะม่วงนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ สวยสดงดงาม ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมเนี่ยมีละมุดด้วยนะครับละมุดสวยๆนะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักมากมายนะครับ ตลาดค้าผลไม้รวมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตลาดค้าผลไม้รวมบนเนื้อที่ 50,000 ตารางเมตรนะครับนี่ครับ เป็นตลาดกลางค้าส่งนะครับมะม่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ เขียวเสวย มันเดือนเก้าโชคอนันต์หรือว่าจะเป็น น้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง หรือว่าจะเป็นนะครับแก้วขมิ้น หรือว่าจะเป็น มะม่วงต่างๆ ในร้านแป๊ะส่วนนะครับนี่แป๊ะส่วนเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่10 บาทครับผม10 บาทของแท้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับช่องอ้วนมาลี สตอรี่ เดินชมนะครับดูบรรยากาศตลาดค้ามะม่วงนะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดสวยที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดครับผม ร้านโชคอารีนะครับที่เจ๊ปองนะครับจำหน่ายมะม่วงนะครับ มีมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะครับมีทุกราคาให้เลือกนะครับ สุดยอดมากครับ นี่เป็นแก้วขมิ้นครับผม8 บาทครับผมเห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ ของแท้ครับผมของแท้นะครับ ของแท้สวยแท้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับมาชมบรรยากาศตลาดค้ามะม่วงนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับใหญ่ที่สุดในตลาดไทย ตลาดค้ามะม่วงนะครับผลไม้ฤดูกาลนะครับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักเลยครับนี่ครับ นี่เป็นเขียวเสวยนะครับผมเขียวเสวยสวยๆครับ เห็นราคาแล้วแบบ ถูกอกถูกใจ สำหรับผู้บริโภคผู้ซื้อนะครับ8 บาทจริงๆครับ8 บาทของแท้นะครับ7 บาทมี8 บาทมีนะครับนี่ครับ สุดยอดมากมายนะครับอันนี้เป็นเขียวเสวยครับผมนี่เขียวเสวยสวยๆนะครับ6 บาทก็มีนะครับนี่ครับ เห็นราคาแล้วแบบสุดยอดมาก6 บาทครับผม เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับสุดยอดนะครับ จำหน่ายมะม่วงนะครับตลาดค้ามะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มะม่วงก็สวยแม่ค้าก็สวยนะครับนี่ครับราคาก็สวยมาก6 บาท10 บาทนะครับ5 บาทก็มีครับผม อันนี้จะเป็นนะครับ มันเดือนเก้าโชคอนันต์นะครับ8 บาทครับผม13 บาทครับผมนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับมาชมนะครับบรรยากาศตลาดค้ามะม่วงนะครับที่ใหญ่และเยอะ ที่สุดในประเทศไทยนะครับ10 บาทครับผม7 บาทครับผม7 บาทนะ7 บาทของแท้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายร้านให้เลือกและทุกราคานะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับไปเพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ